สวัสดีครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะทั่วๆไปที่เราใช้ภายในบ้านนะครับ ปกติก็จะใช้เป็นไฟบ้านหรือว่าไฟ AC นะครับ ผมก็มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ให้มันเนี่ยสามารถใช้กระแสตรงหรือว่าไฟ DC ได้นะครับ ผมทำเป็น 2 ระบบนะครับ ก็จะเป็นระบบแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ซึ่งจะใช้แบตเตอรี่อุปกรณ์ไร้สายทั่วๆไปที่เป็นระบบ 21 โวลต์นะครับ ที่ใช้ขั้วมากิต้าหรือว่าขั้ว MT นะครับ วิธีใช้งานนะครับก็แค่กดที่สวิตช์3ทางนะครับไปที่เบอร์1นะครับ แล้วก็กดที่สวิตช์ของพัดลมไปที่เบอร์1เหมือนกันนะครับ ผมตั้งไว้ที่เบอร์1นะครับแค่นี้พัดลมก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่วนวิธีการปรับความเร็วของพัดลมนะครับ ก็ปรับที่ volume ตัวนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะถอดแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใช้โหมดที่2นะครับ ก็คือจะใช้กับตัวอะแดปเตอร์หรือว่าโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ก็จะเป็นของโน้ตบุ๊กทั่วไปเลยนะครับ ตอนนี้สวิตช์ปรับโหมดนะครับอยู่ที่เบอร์1นะครับ เราแค่กดที่โหมด2นะครับปรับพัดลมก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โหมดที่2นะครับก็สามารถปรับความเร็วของพัดลมเนี่ยได้เหมือนเดิมนะครับผ่าน volume ตัวนี้นะครับ ส่วนระบบการส่ายนะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนเดิมกับพัดลมทั่วไปนะครับ จะให้มันส่ายหรือว่าไม่ส่ายก็ได้นะครับ แต่หลักๆ แล้วที่ผมทำพัดลมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอาไว้ใช้กับตัวแบตเตอรี่มากกว่านะครับ เพื่อเอาไว้ใช้พัดลมในที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นในสวนนะครับ หรือว่าตอนที่ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยดับนะครับ ก็เอาพัดลมตัวนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ